สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว การทานจริงของเวมูซาชิที่เป็นตัว Plant Protein นะครับ หรือว่าโปรตีนจากพืชนั่นเอง Plant Protein คืออะไรนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาคร่าวๆนะครับ มันเป็นการรวมโปรตีนจากพืชชนิดถั่วหลายๆชนิดมารวมกัน แล้วก็สกัดออกมาเป็นโปรตีน ตัวนี้ Plant Protein เห็นไหมโอเค ซึ่งในตลาดน่ะมันก็จะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมาก แต่ที่ผมเลือกมูซาชิเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมที่ผมลองทานอะไรนะ Plant Protein หรือว่าโปรตีนจากพืชนั่นเอง ผมทำ challenge กับตัวเองว่าผมจะออกกำลังกายด้วยการทาน Plant Protein ทั้งเทมเป้ทั้งโปรตีนเกษตร โดยไม่กินเนื้อสัตว์เป็นเวลา 2 เดือนกับตัวเอง เพราะว่ามีพี่ที่ฟิตเนสแนะนำมาว่าของมูซาชิก็โอเคนะอะไรเงี้ยก็เลยลองซื้อมาดู ซึ่งหลังจากได้รับประทานดูแล้วนะครับ รสชาติจะเป็นรสช็อกโกแลตอร่อย มันมีความหวานๆแล้วมันจะมีความแบบคลุยๆอ่ะเหมือนมีให้เคี้ยวนิดหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่ถึงเคี้ยวมันก็อาจจะติดฟันนิดหน่อยก็ตามสไตล์โปรตีนพืชนะครับที่เขาจะไม่ได้แบบละลายละเอียดถึงขั้นเวย์โปรตีนที่สกัดมาจากนมแล้วทีนี้ความรู้สึกหรือ feeling ที่เกิดขึ้นคือ 1 ทาน plant protein หรือว่าทานเจหรือว่ามังสวิรัติก็แล้วแต่แหละผิวใสขึ้น มีแรงออกกำลังกายหรือว่ายกน้ำหนักได้มากขึ้น นอนหลับสบายข้อสำคัญข้อ 4 สบายท้องมากเลยครับมันไม่หนักท้องเหมือนเนื้อก็อิ่มท้องเนี่ย1ซองมีโปรตีน50 กรัม อันนี้คือที่แม่ค้าเคลมมานะ ซึ่งถ้าคนปกตินะ ที่แบบไม่ได้บัคไม่ได้เบลไม่ได้เบลน้ำหนักไม่ได้ที่แบบต้องทานเยอะ2ชิ้น2ชิ้นอยู่ท้อง1มื้ออิ่มแต่ถ้าอยากแน่นท้อง4ชิ้นไปเลย โปรตีน25 กรัม สรุปง่ายๆครับก็มูซาชิหรือว่าการทานเจหรือทานแพนเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่จะทำให้แบบเราผิวพรรณดีขึ้นมีแรงยกแล้วก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน แต่ก็จะมีข้อควรระวังนะครับ มันก็ โปรตีน คนที่แพ้ถั่วไม่ควรกินเพราะว่าเนี่ยก็สกัดมาจากถั่ว เนี่ยก็ถั่ว แล้วโปรตีนเกษตรก็ถั่วเหลืองอีกเพราะฉะนั้นถ้าแพ้ถั่วผมไม่แนะนำนะครับก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ จากที่ผมใช้เอง นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับเจอกันครับ